สวัสดีครับ Apple ปล่อย iOS 15.2 เวอร์ชันเบต้ามาให้ผู้ใช้ที่ลงทะเบียนเอาไว้ได้อัปเดตเพื่อทดสอบทดลองกันต่อเนื่องครับ สัปดาห์นี้เราเดินทางกันมาถึงเบต้า 3 แล้วครับ โดยเวอร์ชันที่ปล่อยออกมาตอนนี้ยังเป็นเวอร์ชันสำหรับนักพัฒนานะครับ เวอร์ชันฟรีสำหรับผู้ใช้ทั่วไปน่าจะมาภายในสัปดาห์นี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะติดตั้ง iOS 15.2 เวอร์ชันเบต้าสามารถดูวิธีลงทะเบียนได้ฟรีได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้เลยครับ นอกเหนือจาก iOS 15.2 Beta 3 แล้ว วันนี้ Apple ยังปล่อย iPadOS 15.2 Beta 3 watchOS 8.3 Beta 3 tvOS 15.2 Beta 3 และ macOS Monterey 12.1 Beta 3 มาให้ผู้ใช้ที่ลงทะเบียนเอาไว้ได้อัปเดตกันต่อด้วยครับสำหรับการอัปเดตครั้งนี้บนเครื่องที่ติดตั้ง iOS 15.2 Beta 2 ขนาดไฟล์ในการอัปเดตเป็น Beta 3 จะไม่ใหญ่มากนะครับ โดยบน iPhone 13 Pro Max ขนาดไฟล์อัปเดตอยู่ที่ 833.8 เมกะไบต์ของเพื่อนๆใช้เครื่องรุ่นไหน ขนาดไฟล์อัปเดตเท่าไหร่ คอมเมนต์มาบอกเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆกันได้เลยนะครับ เราไปอัปเดตแล้วไปดูกันครับ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรใหม่ แก้ไขอะไรบ้าง ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้ทราบและทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในทุกวันด้วยครับ ภายหลังการอัปเดตหมายเลขบิลใหม่ของ iOS 15.2 Beta 3 คือ 19C5044B ลงท้ายด้วย B กระโดดข้ามกันอีกแล้วครับ จากเบต้าแรกที่ลงท้ายด้วย I ในเบต้า2ข้ามมาเป็นตัว E เลื่อนถอยหลังมา 4 ลำดับตัวอักษรเลยครับ พอมาเป็นเบต้า3ก็เลื่อนขึ้นมาเป็น B เลื่อนข้ามจาก E D C มาเป็น B เลยครับ การเลื่อนแบบนี้อาจจะทำให้เราได้เห็น iOS 15.2 ตัวเต็มกันเร็วขึ้น อาจจะเป็นต้นเดือนหน้าก็เป็นได้ครับ มาลุ้นกันต่อ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ยังคงมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมใหม่ๆในหลายๆ ส่วนเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การอัปเดตโมเด็มเฟิร์มแวร์ การอัปเดตใหม่นี้ยังคงมาพร้อมกับการอัปเดตโมเด็มเฟิร์มแวร์อีกครั้ง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเชื่อมต่อแบบไร้สาย และแก้ไขปัญหาต่างๆที่พบครับ เช่น ถ้าเพื่อนๆพบปัญหาในการสลับระหว่าง 4G และ 5G ปัญหาการเชื่อมต่อ Wi-Fi หรือการเชื่อมต่อ cellular เวอร์ชันใหม่นี้มีการอัปเดตแก้ไขแล้วครับสำหรับหมายเลขเวอร์ชันของโมเด็มเฟิร์มแวร์นี้จะแตกต่างกันไปตามเครื่องแต่ละรุ่นนะครับ เครื่องในบางรุ่นอาจจะไม่มีการอัปเดตครับ โดยบน iPhone 13 Pro Max มีการอัปเดตใหม่ ของเพื่อนๆใช้เครื่องรุ่นไหนโมเด็มเฟิร์มแวร์มีการอัปเดตกันบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ในการอัปเดตเป็น iOS 15.2 Beta 2 Apple ได้เพิ่มการตั้งค่ามาโครให้สามารถเปิดใช้งานได้จากแอปกล้องโดยตรง สะดวกใช้ขึ้นอีกเยอะเลยครับ แต่ว่าขั้นตอนต่างๆในการตั้งค่านั้นมีความซ้ำซ้อนและยุ่งยาก ในการอัปเดตเป็น Beta 3 นี้ Apple ทำการอัปเดตแก้ไขใหม่ โดยเปลี่ยนคำสั่งจากเดิม Auto Macro ที่เพิ่มเข้ามาในการตั้งค่าของกล้องใน iOS 15.1 แต่ใน iOS 15.2 Beta 3 นี้เปลี่ยนชื่อคำสั่งใหม่เป็นควบคุมมาโครแทนแล้วครับ สามารถแตะเปิดและปิดการทำงานของมาโครในแอปกล้องได้จากสวิตช์นี้ที่เดียว ไม่ต้องเปิดคำสั่งซ้ำซ้อนเหมือนใน Beta 2 อีกครับ นอกจากนี้ในการตั้งค่ากล้องหัวข้อการตั้งค่าการใช้งานล่าสุดคำสั่ง Auto Macro ก็เปลี่ยนเป็นคำสั่งควบคุมมาโครเช่นกันครับ โดย Apple อธิบายว่าการเปิดสวิตช์นี้จะทำให้แอปกล้องคงการตั้งค่ามาโครไว้แทนที่จะเปลี่ยนกลับเป็นใช้กล้อง Ultra Wide โดยอัตโนมัติเมื่อจับภาพและถ่ายวิดีโอมาโคร นั่นคือในแอปกล้องถ้าเพื่อนๆเปิดหรือปิดสวิตช์มาโครเอาไว้ หลังจากที่ออกจากแอปกล้องไปหรือปิดแอปกล้องไปแล้วเปิดการทำงานอีกครั้ง สวิตช์ที่เปิดหรือปิดเอาไว้นั้นก็ยังคงสถานะเหมือนเดิมก่อนหน้า ถ้าเปิดไว้ก็เปิดเหมือนเดิม ถ้าปิดก็ปิดเหมือนเดิม ไม่ได้ถูกรีเซ็ตนั่นเองครับ โดยเมื่อเปิดสวิตช์ควบคุมมาโครแล้วเมื่อเปิดแอปกล้องขึ้นมา เพื่อนๆจะเห็นไอคอนรูปดอกไม้ในกรอบสีเหลืองแสดงขึ้นมาครับ เพื่อให้เราแตะเลือกเพื่อเปิดและปิดโหมดมาโครในการถ่ายภาพนิ่งหรือถ่ายวิดีโอได้จากแอปกล้องโดยตรงแล้วครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ทำให้การตั้งค่าและการใช้งานการถ่ายภาพแบบมาโครใน iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max สะดวกน่าใช้ขึ้นอีกเยอะเลยครับ ในการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ Apple มีการปรับเปลี่ยนคำสั่งในแอปค้นหาของฉันอีกแล้วครับ โดยในการอัปเดตเป็น Beta 2 ก่อนหน้านี้ Apple ได้ปรับคำสั่งในแอปค้นหาของฉัน หัวข้อสิ่งของ โดยตัดคำสั่งเพิ่มสิ่งของใหม่ออกไป ให้แตะปุ่มบวกที่มุมบนขวาเพื่อเพิ่มสิ่งของใหม่แทนครับ แล้วเพิ่มคำสั่งใหม่เข้ามา 2 คำสั่งคือ ช่วยส่งคืนสิ่งของที่สูญหาย และสิ่งของที่สามารถติดตามฉันได้ แต่ในการอัปเดตเป็น Beta 3 คำสั่งมีการอัปเดตอีกแล้วครับ คำสั่งใหม่ 2 คำสั่งที่เพิ่มมาก่อนหน้านี้ ตอนนี้หายไปแล้วครับ เหลือแค่คำสั่งใหม่คำสั่งเดียวนั่นคือระบุสิ่งของที่พบ โดยคำสั่งนี้จะใช้ในการระบุว่าสิ่งของที่มาพร้อมกับ AirTag ที่เราพบ หรือมีใครแอบเอา AirTag มาติดตามเราหรือเปล่า เราสามารถตรวจสอบเจ้าของได้ ถ้ามีการระบุเอาไว้ครับ ถ้ามีการระบุข้อมูลการติดต่อ เราสามารถติดต่อเจ้าของเพื่อส่งของคืนได้นั่นเองครับ ในการอัปเดตครั้งนี้ Apple มีการปรับเปลี่ยนชื่อคำสั่งในการทำงานในส่วนของ Private Relay ในการตั้งค่า Cellular ครับ โดยเปลี่ยนชื่อคำสั่งจากเดิม Private Relay เป็น Limit IP Address Tracking แทน เพื่อให้ชื่อคำสั่งสื่อสารเข้าใจได้ง่ายขึ้น แต่ว่าตอนนี้ใน iOS 15.2 Beta 3 ชื่อคำสั่งนี้ยังไม่มีการแปลเป็นภาษาไทยนะครับ อย่างไรก็ตามคุณสมบัติ Private Relay ในการปกป้องความเป็นส่วนตัวของเราเวลาที่เราท่องอินเทอร์เน็ต ทั้งการใช้งานผ่านเครือข่าย cellular ของผู้ให้บริการโทรศัพท์ หรือการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ในประเทศไทยของเราไม่สามารถใช้บริการในส่วนนี้ได้ครับ ไม่มีการรองรับ เพราะกฎหมายกำหนดไว้ แต่ตามค่าเริ่มต้นสวิตช์นี้จะถูกเปิดเอาไว้ ให้เพื่อนๆไปปิดได้เลยครับ เพราะไม่ได้ใช้ในประเทศไทย แต่ถ้าเพื่อนๆเดินทางไปในประเทศอื่นๆ หรือภูมิภาคอื่นๆที่รองรับคุณสมบัติ Private Relay ก็สามารถเปิดใช้งานและเปิดสวิตช์ Limit IP Address Tracking นี้ได้ครับ เพื่อปกป้องความเป็นส่วนตัวของเรา ป้องกันไม่ให้สามารถติดตามเก็บรวบรวมข้อมูลการใช้งานอินเทอร์เน็ตของเราได้ ไม่ให้รู้ว่าเรามาจากไหน IP address อะไร เข้าไปดูเว็บอะไรบ้าง ไม่ให้มีการนำข้อมูลของเราไปขาย ถูกนำไปใช้โดยที่เราไม่อนุญาต หรือนำข้อมูลของเราไปใช้ในกิจกรรมต่างๆ เช่น ใช้เป็นข้อมูลในการนำเสนอโฆษณา หรือใช้ในการหลอกในการขโมยข้อมูลส่วนตัวของเราได้นั่นเองครับ น่าเสียดายมากๆที่ประเทศไทยไม่รองรับคุณสมบัตินี้ ในการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ในหน้าจอการตั้งค่าแบตเตอรี่ iOS มีการเปลี่ยนแปลงข้อความใหม่ครับ ถ้าระบบพบว่ามีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่ไม่ใช่แบตเตอรี่ของ Apple โดยตรง ไม่ได้มาจาก Apple ไม่ได้เปลี่ยนจาก Apple Store หรือศูนย์บริการที่ได้รับการรับรองจาก Apple ข้อความในหัวข้อสุขภาพแบตเตอรี่ที่จากเดิมจะแสดงว่า Service Needed หรือต้องเข้ารับการบริการ ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็น Unknown Part หรือชิ้นส่วนที่ไม่รู้จักแทนแล้วครับ อย่างไรก็ตามทุกวันนี้แบตเตอรี่จากผู้ผลิตเจ้าอื่นๆส่วนใหญ่ก็สามารถผลิตให้รองรับการใช้งานได้โดยไม่มีปัญหา สามารถแสดงข้อมูลสุขภาพแบตเตอรี่ได้ แต่ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะมีผลกับเครื่องรุ่นใหม่ๆอย่าง iPhone 13 หรือไม่ครับ เพราะเพิ่งเปิดตัวยังไม่มีใครลองเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนนี้มาเมื่อไหร่ ผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ ในส่วนของบั๊ก การอัปเดตครั้งนี้ Apple ไม่ได้ระบุว่ามีการแก้ไขบั๊กอะไรบ้างนะครับ แต่ผู้ใช้หลายๆคนที่อัปเดตเป็น iOS 15.2 แล้ว รายงานว่าบั๊กในส่วนของการแสดงพื้นที่จัดเก็บข้อมูลของ iPhone ที่แสดงผิดพลาดไป มากไปหรือน้อยไป ได้รับการแก้ไขแล้ว ของผมไม่เจอบั๊กนี้ตั้งแต่แรก เลยไม่ทราบว่าได้รับการแก้ไขหรือยัง เพื่อนๆที่เจอปัญหานี้อัปเดตแล้วบั๊กนี้หายกันหรือยังครับ คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆใน iOS 15.2 Beta 3 เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่กันต่อครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ผลลัพธ์จะชวนให้อัปเดตต่อหรือไม่ เพื่อนๆติดตามผลการทดสอบก่อนตัดสินใจอัปเดตได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ